โลกหมุนเวียนและเปลี่ยนไปพืชพันธุ์มากมายหมุนเวียนเปลี่ยนตาม เนื้อหมูปลาผักอาหารจากธรรมชาติดูเปลี่ยนไปหายไปหมด ต้องเลือกของดีปรุงอาหารจากครัวพื้นบ้านท้องดินถิ่นไทย ฟาสต์ฟู้ดดูช่างหล่อใจแต่จริงแล้วไร้ประโยชน์ลบมันไป กินอย่างช้าๆให้รู้ที่มาต้องใส่ใจหลายอย่าง เลือกกินของไทยให้หลากหลายเพื่ออาหารไทยได้มั่นคงเราทุกคนจงช่วยกัน กินอย่างช้าๆเพื่อพัฒนาเกษตรไทยยั่งยืนเพื่อความมั่นคงทางอาหารอยู่แบบพื้นบ้านแบบไทยๆ กินอยู่คือ
สวัสดีค่ะขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการกินอยู่คือ
สวัสดีค่ะ กินอยู่คือรายการที่ใช้อาหารหนึ่งจานเปลี่ยนแปลงโลกได้ทั้งใบค่ะ
คุณผู้ชมคะปัจจุบันนี้นะคะ จะว่าไปสภาพแวดล้อมที่อยู่รายล้อมรอบตัวเราทั้งดินฟ้าอากาศ อาหารการกินทุกอย่างเนี่ยนะคะล้วนแล้วแต่ดูแล้วเนี่ยอันตรายทั้งนั้นเลยนะคะ
ใช่ค่ะอย่างผักผลไม้เนี่ยเราก็ต้องกลัวว่ามีสารตกค้างไหมมียาฆ่าแมลงไหมหรือแม้แต่สารตะกั่วที่มันมาจากควันรถเนี่ยถ้าเกิดเราสะสมดูด
ค่ะ ค่ะ สูดเข้าไป
สูดเข้าไปเยอะๆเนี่ย
ค่ะ
มันก็จะกลายเป็นโรคสารพิษตะกั่วเรื้อรัง
จริงๆแล้วนุ้ยเองนะคุณโบขอสารภาพเลยเคยไปตรวจเลือดค่ะแล้วเขาก็ส่องด้วยกล้องจุลทรรศน์เห็นว่าเป็นโลหะหนักเนี่ยเยอะมาก ทั้งๆที่นุ้ยก็แบบว่าเอ๊ะเราก็ว่าเราก็ดูแลตัวเองดีแล้ว แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเห็นไหมคะคุณผู้ชมสภาพแวดล้อมของเราเนี่ย อาจจะทำร้ายตัวเราเองก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะเรามีพืชอย่างหนึ่ง
ค่ะ
พืชชนิดนี้เนี่ยเขาบอกว่าสามารถล้างพิษได้
และพืชชนิดนี้หลายคนอาจจะไม่เคยได้ยินชื่อนะคุณนุ้ย
ค่ะ
ชื่อว่ารางจืดกินอยู่คือวันนี้ค่ะจึงเชิญคุณจิราพรโยวทิตค่ะเป็นแพทย์แผนไทยประยุกต์นะคะจากโรงพยาบาลอภัยภูเบศรค่ะเชิญเลยค่ะ
ค่ะ ทางนี้ค่ะสวัสดีค่ะเดี๋ยว่เราเข้าไปหาค่ะเดี๋ยวเราเข้าไปหา
สวัสดีคะ
คุณจิราพรคะอันนี้สามารถเรียกเป็นคุณหมอได้เลยไหมคะ
ถ้าเรียกก็คือเป็นแพทย์แผนไทยประยุกต์จะดีกว่าค่ะ
เป็นแพทย์แผนไทยประยุกต์นะคะ
ค่ะ
คราวนั้นงั้นเรียกเป็นชื่อเล่นๆว่ายังไงดีคะ
ชื่ออ้อยก็ได้ค่ะ
คุณอ้อยนะคะคุณอ้อยค่ะตอนนี้เนี่ยอย่างที่เราเกริ่นไว้แล้วค่ะกลัวเหลือเกินเพราะไปตรวจเลือดมามีโลหะหนักเราก็ว่าดูแลตัวเองแล้วนะคะ
คุณอ้อยค่ะ
เห็นบอกว่ารางจืดนี่ช่วยล้างพิษได้จริงหรือไม่คะ
อันนี้ใช้ได้ค่ะ เพราะว่า รางจืดนะคะสรรพคุณของเขาก็คือจะช่วยล้างพิษ
ค่ะ
เกี่ยวกับไม่ว่าจะเป็นพิษเกี่ยวกับพวกสารตะกั่วนะคะ หรือว่าเป็นพิษที่เกิดจากแอลกอฮอล์นะคะที่สะสมในร่างกายหลังจากคนที่ดื่มแอลกอฮอล์เข้าไปนะคะ
ค่ะ อ๋อก็ได้ด้วยเหมือนกัน
ได้
อันนี้คือต้นของเขาเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ เป็นต้นของรางจืดอะค่ะ
ค่ะลักษณะเขาเป็นยังไงบ้าง
ต้นนะคะ ลักษณะของรางจืดก็คือใบของเขาเขาจะเป็นไม้เลื้อยนะคะ ลักษณะใบเนี่ยจะเป็นใบคู่ซึ่งออกจากตรงบริเวณข้อของใบ
ใบคู่
ใบคู่แปลว่าอะไรคะ
ใช่ค่ะ ใบคู่ก็คือเวลาข้อของเขานะคะเขาก็จะแตกออกมาเป็นคู่สองใบ
อ๋ออยู่
นะคะตรงนี้
อ๋อนี่อย่างนี้อย่างนี้
ข้างๆกัน
ใช่ค่ะ
อ๋อเป็นอ๋อแต่ละข้อใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ข้อก็แตกคู่แตกคู่แตกคู่
ใช่ค่ะ คือส่วนมากรางจืดนะคะเขาจะชอบบริเวณป่าที่ดิบชื้นนะคะ
อ๋อ
จะพบใน ประเทศไทยเกือบทุกภาคเลยอะค่ะ
แล้วอย่างนี้เนี่ย ทุกส่วนของเขาเนี่ยสามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้หมดเลยไหมคะ
นับว่าใช้ได้หมดทุกอย่างนะคะ เริ่มตั้งแต่รากของเขาเลยนะคะ
ค่ะ
รากและก็เถาเขาก็จะนิยมมาใช้ในเรื่องของ แก้ร้อนในกระหายน้ำนะคะ แล้วก็ส่วนใบนะคะหรือว่าลำต้นของเขาเนี่ยก็คือเขาจะใช้ในเรื่องของลดการอักเสบนะคะ
ค่ะใบ ค่ะ
แล้วก็ พวก กำจัดสารพิษในร่างกายนะคะ
อ๋อตัวนี้
คือใช้ใบ
ใช่ค่ะ
เลยตัวใบ
ทำ
ใช่ค่ะ
อ๋อแล้วดอกของเขาเอามาช่วยอะไรได้ไหมคะกินได้ไหมคะ
ค่ะ กินได้ค่ะ คือถ้าเป็นดอกเนี่ยก็คือสรรพคุณจะคล้ายๆกันนะคะ ก็คือแก้ร้อนในกระหายน้ำนะคะ
อ๋อ
เวลามาทำก็คือเราอาจจะไป ผสมในไข่เจียวนะคะ เพื่อ
เอามาแกงในแกงส้มอย่างนี้ได้ไหมคะ
ทำให้อร่อย ก็ทานได้ค่ะแต่ค่ะได้ค่ะ
เขา ขมไหมคะ
รสชาติไม่ขมค่ะ จะออกหวานๆนะคะ
แล้วมีส่วนไหนที่อันตรายกินไม่ได้บ้างไหมคะ
ไม่ค่ะทานได้หมดเลยอะค่ะ
โอ้เยี่ยมเลยเนอะเรียกได้ว่าสรรพคุณเป็นยาเนี่ยตั้งแต่รากขึ้นมายันเถายันดอกเลยทีเดียว
อย่างนี้ต้องถามคุณอ้อยว่าปลูกที่บ้านเองนะยากไหมคะ
ไม่ยากค่ะไม่ยากค่ะถ้าสมมติว่าเราเอามาเนี่ยคือในช่วงที่เขายังเล็กๆอยู่เนี่ยนะคะ
ขึ้นยากไหม เหรอคะ ค่ะ
เราอาจจะต้องใส่ใจในการดูแลเขานิดนึงนะคะ อาจจะรดน้ำนิดนึงนะคะ แต่พอถ้าสมมติว่าเขาโตขึ้นมานิดนึงอะค่ะ เราก็ไม่ต้องดูแลเขามากเขาก็จะโตได้ปกติอะ
โตได้ปกติ
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมคะวันนี้สำหรับคุณผู้ชมที่สนใจว่าอยากจะล้างพิษนะคะจากสภาพแวดล้อมต่างๆที่เราต้องเผชิญมาทั้งตั้งใจและไม่ตั้งใจก็แล้วแต่เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาค้นหาคำตอบกันเพิ่มมากกว่านี้นะคะว่ารางจืดนั้นจะช่วยเราได้อย่างไร
แล้วก็เอามาทำอาหารอร่อยอร่อยอะไรได้บ้าง ค่ะแต่ว่านอกจากรางจืดนะคะคุณผู้ชมเรายังมีสมุนไพรมากมายเลยค่ะที่เข้าไปอยู่เป็นส่วนหนึ่งของยาอาหารแล้วก็ผลิตภัณฑ์ต่างๆเราไปดูกันเลยค่ะว่ามีอะไรบ้าง
ค่ะ
กินอยู่คือ
ป่าไม้และธรรมชาติจากผืนป่าไม่ใช่เป็นเพียงแหล่งอาหารของมนุษย์แต่สามารถเป็นยารักษาโรคได้อีกด้วย พืชพันธุ์ในเขตร้อนมากมายได้กลายเป็นทรัพยากรอันล้ำค่าสรรพคุณอันหลากหลายของมันได้ถูกใช้เป็นส่วนผสมสำคัญทั้งในยาอาหารเสริมและผลิตภัณฑ์มากมายหลากหลายชนิดโดยเฉพาะสมุนไพรไทยที่กำลังได้รับความนิยมอย่างแพร่หลายทั้งในประเทศและต่างประเทศ ปัจจุบันทั่วโลกได้ยอมรับแล้วว่าการสกัดสมุนไพรให้ประโยชน์ดีกว่ายาที่ได้จากการสังเคราะห์ทางวิทยาศาสตร์ และมีสมุนไพรไทยหลายชนิดที่ถูกชาวต่างชาตินำไปจดสิทธิบัตรนำไปเป็นส่วนผสมในยาผลิตภัณฑ์อาหารเสริมหรือเครื่องสำอางต่างๆเช่นเปราะหอมปลาไหลเผือก เปล้าน้อยมะขามป้อม เชียงดา ตรำข้าว ว่านชักมดลูกหรือกวาวเครือ
ในประเทศไทยเองเนี่ยเราจะไม่สามารถจดสิทธิบัตรพืชพันธุ์หรือว่าแม้กระทั่งสัตว์ที่อยู่ในพื้นดินได้นะคะที่อยู่ในทั่วไปในประเทศของเราเพราะว่าบ้านเราเนี่ยมีข้อกฎหมายที่บอกว่า สิ่งอะไรก็ตามที่เกิดขึ้นอยู่ในธรรมชาติเนี่ยเป็นของคนไทยทุกคนแต่บางประเทศเนี่ยเขาไม่มีเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เขาไม่มีเนี่ยเขาก็สามารถที่จะแสดงความเป็นเจ้าของได้นะคะแต่โดยลักษณะเวลาเขาจดแล้วเนี่ยเขาไม่ได้จดที่ตัวพืชสมุนไพรเขาจดส่วนใหญ่เป็นสารสกัดหรือว่ามีการนำไปเปลี่ยนแปลงรูปแบบเช่นนำไปเป็นทำเป็นผงและไปผสมกับตัวสมุนไพรอื่นนะคะยกตัวอย่างเช่นในขณะนี้ที่มีการจดสิทธิบัตรไปแล้วยกตัวอย่างเช่นเปราะหอมนะคะตัวเปราะหอมเนี่ยคนโบราณสมัยก่อนเนี่ยเขาจะใช้ เหง้าของเปราะหอมเนี่ยค่ะมาบดให้ละเอียดนะคะแล้วก็ฝานทาหน้าเป็นแป้งนะคะแล้วเขาก็บอกว่าตัวนี้มันป้องกันการเกิดฝ้าได้ตอนหลังที่อเมริกันเขาก็พบว่าชาวอเมริกันก็พบว่าตัวนี้มันสามารถที่จะเป็นตัวกรองแสงได้บางส่วนแล้วก็ช่วยปรับสภาพผิวหน้านะคะลดการเกิดฝ้าเขาก็เอาไปเป็นส่วนผสมของครีมกันแดดแล้วก็จดสิทธิบัตรไปแล้วในอเมริกาแต่ผลเนี้ยมันจะไม่เชื่อมโยงมาถึงประเทศไทยคือในบ้านเราก็ยังสามารถใช้ได้เป็นปกติ
พืชที่เห็นอยู่นี้คือสมุนไพรชนิดหนึ่งที่มีชื่อว่าปลาไหลเผือกมีสีขาวยาวคล้ายกับปลาไหลเผือกซึ่งในสหรัฐอเมริกาได้นำสารสกัดจากปลาไหลเผือกเป็นส่วนผสมของยาที่ช่วยในการงอกของเส้นผม หรือแม้แต่น้ำมันรำข้าวที่เรารู้จักกันเป็นอย่างดีก็ถูกใช้เป็นส่วนผสมของผลิตภัณฑ์ป้องกันแสงแดดซึ่งได้รับความนิยมอย่างมากหรือในประเทศญี่ปุ่นมีการนำสารสกัดจากเปล้าน้อยสมุนไพรไทยอีกชนิดหนึ่งสกัดเป็นยารักษาแผลในกระเพาะอาหารนำเข้ามาขายในประเทศไทยและประเทศอื่นๆทั้งหมดนี้เป็นตัวอย่างเพียงส่วนหนึ่งของสมุนไพรไทยที่ชาวต่างชาติได้นำไปใช้ประโยชน์ในต่างแดน ซึ่งน่าเสียดายอย่างยิ่งที่คนไทยซึ่งมีแหล่งสมุนไพรดีๆให้เลือกใช้อยู่มากมายแต่เรากลับไม่เห็นคุณค่าและไม่มีความรู้เพียงพอจะใช้มันให้เกิดประโยชน์สูงสุดได้
กินอยู่คือ
แหมดูเรื่องราวนี้แล้วนะคะคุณผู้ชมน่าเสียดายมากๆเลยคุณอ้อยค่ะ
ค่ะ
สมุนไพรไทยของเราหลายๆตัวเนี่ยถูกต่างประเทศเนี่ยเขาไปจดสิทธิบัตรเอาซะละ
ใช่ทำให้เราคนไทยเนี่ยต้องใส่ใจในสิ่งที่เรามีมากขึ้น
ค่ะ
ไม่งั้นนะคุณนุ้ยหมดประเทศแน่ๆ
เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้เราเริ่มใส่ใจสมุนไพรไทยแรกก็คือรางจืดกันเลยดีกว่านะคะเรารู้แล้วว่าเขามีประโยชน์มากๆเพราะฉะนั้น
ค่ะ
นำมาทำอาหารอร่อยๆกินกันดีกว่าค่ะวันนี้ทำอะไรดีคะคุณอ้อย
ค่ะ วันนี้นะคะเดี๋ยวเราก็จะทำเป็นยำรางจืดนะคะแล้วก็
ค่ะ
จะเป็นน้ำสมุนไพรของรางจืดค่ะ
เยี่ยมเลยค่ะเราทำอะไรกันก่อนดีคุณโบ
ทำคุณอ้อยเขาจะ
หั่น
ซอยใบรางจืดไหมคะ
ใช่ค่ะก็คือเดี๋ยวเอาอย่างนี้ไหมคะเดี๋ยวเราเตรียมน้ำยำก่อนเพราะว่าน้ำยำเนี่ยเวลามันจะมีส่วนของน้ำตาลแล้วก็น้ำปลาเวลามา
เตรียมน้ำยำก่อน
อ๋อ
ผสมกันเนี่ยมันต้องใช้เวลาในการละลายอะ
ได้ค่ะ
ค่ะ แล้วจากนั้นตรงนี้ผสมเสร็จแล้วเราค่อยไปหั่นผัก
ค่ะ ได้ค่ะผสมได้เลยค่ะ
ค่ะ มาเลย
เดี๋ยวโบคน
ต้องภาชนะเล็ก
อันนี้ใส่เข้าไปเท่าไหร่คะเนี่ย
เดี๋ยวนะ อันนี้
น้ำตาล
ประมาณสัก2 ช้อนโต๊ะ
2 ช้อนโต๊ะ
ใช่ค่ะ
นี่คุณอ้อย คือเป็นแพทย์ แผนไทยแล้วยังทำอาหารได้ด้วยเหรอคะ
ที่จริงทำเป็นบ้างอะค่ะแต่ว่าคือแพทย์แผนไทยเนี่ยมันต้องใช้สมุนไพรในการที่จะ มารักษาคนไข้ใช่ไหม
รักษา
อ๋อ
คะ ถ้าสมมติว่าเราเอาสมุนไพรเนี่ยมาใช้ในเรื่องของการประกอบอาหารนะคะมันก็จะเป็นอีกอย่างหนึ่งที่จะแนะนำคนไข้ได้นะคะในการดูแลตนเองค่ะ
เข้าใกล้ จริงค่ะอย่างนี้คุณอ้อยเนี่ยท่าทาง
ค่ะ
คนไข้เยอะเลยใช่ไหมคะเหนื่อยไหมคะเนี่ย
อ๋อ ไม่ค่ะไม่เยอะปกติค่ะ
น้ำตาล2 ช้อนโต๊ะ
ใช่ค่ะแล้วก็ใส่เป็นน้ำปลานะคะ
น้ำปลา
สัก3 ช้อนค่ะ
3ช้อนโต๊ะ ละลายนะคะ
ผสมให้เข้ากันนะคะแล้วเราก็เติมน้ำส้มเอ้ยไม่ใช่ค่ะ
ค่ะ
น้ำมะ
น้ำ
น้ำมะนาว
นาว
มะนาว
นะคะประมาณสักช้อนโต๊ะหนึ่งนะคะ
ออกหวานเค็ม
ค่ะหวานเค็มเปรี้ยวตาม
เปรี้ยวตามมา
แล้วก็มี
มาใช่ค่ะ
พริกซอยอยู่ตรงนี้คุณนุ้ย ให้ได้รสยำนะ
ก็เป็นน้ำยำ
ค่ะอันนี้คือการเตรียมน้ำยำนะคะแล้วก็จะเอา3อย่างเนี่ยผสมให้เข้ากันแล้วก็ละลายจนเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวโบคนให้ค่ะ
ค่ะ อันนี้อาจจะฝากค่ะ
ค่ะ
ต่อมานะคะเราก็จะเป็นการหั่นนะคะตัวนี้คือใบของรางจืดนะคะ
ใบลางจืด ใบลางจืด
คือใช้ ค่ะ
คุณโบเชิญค่ะ
ใช้ทั้งใบอ่อนทั้งใบแก่ได้เลยไหมคะ
ใช่ค่ะแต่ว่าถ้าเวลามาทำอาหารเนี่ยน่าจะใช้เป็นรางเป็นใบอ่อนน่าจะดีกว่าเพราะว่าใบอ่อนเนี่ยมันจะเคี้ยวง่ายนะคะถ้าเป็นใบแก่มันจะแบบ
ค่ะ
มันจะเคี้ยวยากนิดนึงมันจะเหนียวนิดนึงนะคะ
อ๋อแล้วก็ซอยบางๆอย่างนี้เลยนะคะ
ใช่ค่ะใบบางๆคือรางจืดเนี่ยมันจะมีรสขมนิดนึงนะคะสำหรับคนที่ไม่ชอบทานขมนะคะ
ค่ะ เอาอีกแล้ว
ขอชิมก่อน
แต่ว่ามันก็ไม่ใช่ขมมากเมื่อเปรียบเทียบกับพวกฟ้าทะลายโจรหรือว่าบอระเพ็ดที่มันมีรสขมจัดๆนะคะ
ค่ะ คุณอ้อยคะอันนี้นี่สรรพคุณเหมือนกับใบย่านางไหมคะ
ค่ะ สรรพคุณไม่เหมือนกันค่ะคือตัวนี้จะช่วยในเรื่องของลดสารพิษใช่ไหมคะแต่ย่านางเนี่ย
เหรอคะ ค่ะ
เขาก็จะช่วยในเรื่องของอาการลดไข้นะคะลดไข้ได้นะคะแต่
อ๋อ
แต่
ลักษณะใบมันจะคล้ายๆกันถ้าสังเกตดู
ใช่ใบคล้าย
ใช่
นะคะ
กันเลยค่ะ
แต่อันนี้มันจะอ๋อนิ่มกว่า
ใช่ค่ะส่วนดอกของเขาเมื่อสังเกตดูเมื่อกี้นะคะมันก็จะเป็นลักษณะเหมือนคล้ายๆดอกผักบุ้ง
ค่ะ
ใช่ไหมคะแต่ว่า
ใช่
มันจะไม่ใหญ่เท่านั้น
อื
เองค่ะ
ม
ดอกก็รับประทานสดได้
ได้ค่ะได้ อันนี้เดี๋ยวเราก็หั่นไปเรื่อยๆค่ะ
อ๋อ ค่ะ จริงๆแล้วอันนี้เรานิยมนำมารับประทานแบบสดๆดีกว่าที่จะนำไป ต้ม ทำแกงอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเวลาพืชสมุนไพรนะคะ
ค่ะ
คือสารสำคัญจะเยอะในส่วนของเวลาที่เราเอามาใช้สดนะคะแต่พอเวลาเอาไปทำเป็นแห้งเนี่ยเพราะว่ามันจะต้องผ่านการล้างการอบหรือว่าการตากเพราะฉะนั้นสารสำคัญเนี่ยมันก็จะลดน้อยลงใช่ค่ะ
ค่ะ ค่ะ น้อยไป ค่ะ
คุณอ้อยค่ะต้องกินเท่าไหร่ถึงจะล้างพิษได้คะ
ต้องกินเท่าไหร่เหรอคะถ้าสมมติว่าเรานะคะจะใช้ในเรื่องของการล้างพิษก็ใช้ใบรางจืดนะคะประมาณสัก 10-15 ใบนะคะ
อืม
ต่อน้ำประมาณสัก1 ลิตรนะคะก็มาต้มทานนะคะหลังอาหาร3 เวลา
ค่ะ อ๋อแค่นั้นเลย
ใช่ค่ะ
อุ๊ยง่าย
ทานติดต่อกันประมาณสัก5 วันอย่างเงี้ยค่ะ
อุ๊ยง่ายจัง
ก็ล้างพิษได้
ค่ะ
เอาไปสดๆนี้มาต้มอย่างนี้เหรอคะ
ใช่ค่ะ
อย่างนี้ถามคุณอ้อยดีกว่าว่าเขามีตัวสารสำคัญอะไรบ้างอะคะที่เขาจะไปขับคือไปทำอะไรในร่างกายของเราที่ไปจับตัวสารพิษออกมาได้ยังไงอะคะ
ถ้าสมมติว่าเป็นตัวนี้ใช่ไหมคะก็คือเขาอะเคยเอาใบรางจืดนะคะไปทดลองในหนูนะคะเพื่อลดสารพิษนะคะว่า
ค่ะ ค่ะ อืม
ถ้าสมมติว่าหนูได้รับสารพิษที่เกี่ยวกับยาฆ่าแมลงอะไรอย่างนี้ขึ้นมานะคะตัวรางจืดเนี่ยถ้าเราไปต้มสกัดต้มก็ปรากฏว่า
อืม
สารพิษที่สะสมในหนูนะคะมีปริมาณที่ลดลงนะคะ
อื ม
คือพิสูจน์แล้วเห็นจริงเลย
เขา
ใช่ค่ะแล้วก็เขาก็เคยมีที่แบบไปใช้กับโรงพยาบาลรักษาผู้ป่วยนะคะ
ค่ะ อืม
ในจังหวัดสุพรรณบุรีที่หนึ่งนะคะ เขาก็ไปรางจืดเนี่ยค่ะไปต้มแล้วก็ให้คนไข้ดื่มปรากฏว่า
ทุกวัน
ติดต่อกันประมาณสัก10 วันนะคะ
อืม
ปรากฏว่าปริมาณผลเลือดนะคะสารพิษในร่างกายเนี่ยก็จะลดลงได้
โหนี่แหละค่ะคือความมหัศจรรย์โชคดีของคนไทยอันนี้จดสิทธิบัตรหรือยังคะคุณอ้อย
ยังค่ะ
อ่ะ
อ๋อต้องรีบเลย
ไม่ได้นะคะ เราต้องรีบ ไม่รู้ละค่ะเราถือว่ารายการของเรา
ค่ะ
ออกอากาศไปถือว่าจองแล้วอันนี้ของคนไทยค่ะ
จองแล้วเรียบร้อย
ค่ะ
กลัว กลัว
ค่ะ
อุ้ยใช้เยอะเหมือนกันนะคุณอ้อย
อันนี้ก็
คุณอ้อยคะถ้าเกิดเรากินเยอะๆนี่เป็นอะไรเป็นโทษไหมคะ
ไม่ค่ะไม่มีผลอะไรต่อร่างกายใช่ค่ะ
ไม่มีเลยใช่ไหมคะเพราะบางทีสมุนไพรบางทีเขาบอกว่ากินเยอะๆอาจจะมีแบบร่างกายเย็นเกินไปอะไรเงี้ยไม่มี
แต่ว่าถ้าสมมุติว่า คือรางจืดเนี่ยรสชาติปกติเขาจะขมนิดนึงแล้วก็จะเป็นยาเย็นใช่ไหมคะ
ค่ะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าสมมติว่าเราไปกินติดต่อกันนานๆเนี่ยมันอาจจะทำให้บริเวณปลายแขนปลายขาเรามีอาการชาได้
ค่ะอ๋อเพราะฉะนั้นก็
นะคะ แต่ถ้าสมมติว่ากินเป็นผักหรือว่ากินทำประกอบอาหารก็สามารถทำได้ทานได้ทุกวันค่ะ
ค่ะ อืมค่ะ
อันนี้ก็เราเตรียมรางจืดแล้วใช่ไหมคะต่อมาเราก็จะใส่
ได้ค่ะ
เป็นผักกระสังนิดนึงอะค่ะ
อันนี้อะไรคะเนี่ย คะ
ผักเขาเรียกว่าผักกระสังอะค่ะ
ผักกระสัง
ใช่ค่ะมาผสมนิดนึงเพราะว่ารางจืดมันจะออกรสขมๆนิดนึง
กระสัง
ค่ะ
อืม
บางคนอาจจะไม่ชอบทานนะคะแล้วก็ใส่
ค่ะ
อ๋อ
ผักตัวนี้ผสมไปด้วยตัวนี้ส่วนมากคือคนไทยเขาไม่นิยมเอามาใช้ในการรักษาค่ะเขาก็จะมาใช้กินเป็นผักเฉยๆนะคะแต่ว่าที่ฟิลิปปินส์เองอ่ะเขาก็เคยใช้ตัวนี้ค่ะ
อ๋อ ค่ะ
ใช้ในการรักษาโรคความดันในดวงตาแต่คนไทยยังไม่มีนะคะค่ะ
อืม
ถ้าบ้านคุณนุ้ยปลูกต้นไม้เยอะๆเนี่ยมันจะขึ้นใต้ต้นไม้เหมือนเป็นคล้ายๆวัชพืช
เหรอ อ้าวแย่แล้ว
ใช่อันนี้ขึ้นได้ง่ายมากเลยค่ะ
เราแอบไปถอนออกทิ้งบ้างหรือเปล่าเนี่ย ต้องสังเกตดีๆ
แต่ว่า กินได้นะ
อ่ะ นี่คือทุกอย่างพร้อมแล้วไหมคะ
โอเคนะ ทุกอย่างพร้อมแล้วนะคะอันนี้นะคะเราจะใช้ในการโรยหน้าเดี๋ยวเอาออกก่อน
อ๋อได้ค่ะ
อันดับแรกนะคะก็ใส่เป็นรางจืดที่เราซอยหั่นเรียบร้อยแล้ว
โอ้โห ลงไปเลยนี่แหละตัวช่วยที่จะทำให้เราเนี่ยนะคะ
ลงไป
ขับสารพิษออกไปได้
ค่ะ
ค่ะ
ใส่รางจืดแล้วแล้วก็จะมีผักอื่นๆใช่ไหมคะอาจจะเป็นผักกระสังนะคะ
ค่ะ
ผักกระสัง พวกเครื่องต่างๆนะคะตัวนี้ก็จะเป็นมะม่วงนะคะ
ค่ะ
เพิ่มมะม่วงนิดนึงเพื่อเพิ่มความเปรี้ยวนะคะ
ค่ะเป็นมะม่วงเปรี้ยวไปเลย
ใช่ค่ะ ตัวต่อมานะคะก็คือจะเป็นขิงนะคะขิงก็หั่นเป็นลูกเต๋าเล็กๆนะคะ
อืม
อันนี้คือสรรพคุณเขาจะเท่ากับใบสดไหมไม่เท่าใช่ไหม
ชาลังจืดใช่ไหมคะสรรพคุณคือเท่ากันค่ะแต่ว่าสารสำคัญถ้าใบสดมันจะเยอะกว่าเท่านั้นเองเพราะว่าผ่านการแปรรูปไงค่ะ
ใช่ ค่ะ
ต่อไปเป็นการใส่ถั่วนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ก็ในนี้ก็ไปแล้วสำหรับ
มะม่วงเปรี้ยวขิง
มะม่วง
ค่ะขิง
หอมซอย
ค่ะ
กุ้งแห้ง
ค่ะ
แล้วก็ถั่ว
ถั่ว
ค่ะ
แล้วอะไรอีกคะ
จากนั้นนะคะเราก็เอาน้ำยำที่เราเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ มาผสมได้เลยนะคะ
นี่ไงนอกจากเอามาทำยำแล้วทำอะไรได้อีกไหมคะคุณอ้อย
นอกจากมาทำยำก็คือเราอาจจะทำเป็นสลัดก็ได้อะค่ะก็เอารังใบลังจืดนี่แหละค่ะ
อ๋อ
มาผสมในผักต่างๆแล้วก็
ดี
ทำเป็นน้ำสลัดแบบญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ยก็จะทำให้รสชาติเนี่ยอร่อยขึ้นนะคะหรือว่ายอดอะไรอย่างเงี้ยก็มาใช้ผัดแทนก็ได้ค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
อ๋อค่ะ
ผัดน้ำมันหอยนะคะต่อไปจะเป็นการคลุก โอเคขอบคุณค่ะ
คุณอ้อยพูดถูกนะคุณนุ้ยเราไม่ต้องไปกินผักสลัดเมืองนอก
ว่า
ไปกิน cos lettuce ไปกิน butterhead ไปกินทุกอย่างที่เราต้อง import เข้ามาหรือว่าปลูกในเมืองไทยแบบไฮโดรโปนิกอ่ะ
อืม
ก็หันมากินล้างจืดใส่เป็นผักสลัดซะ
ใช่ค่ะ
น้ำลายสอเลย
จากนั้นก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะอาจจะชิมก็ได้นะคะว่ารสชาติมันเป็นยังไงบ้างนะคะ
ค่ะ
บางคนอาจจะชอบเปรี้ยวแล้วก็เติมน้ำมะนาวเพิ่มได้ค่ะ
จะชิมไหมคะ คุณได้ชิมไหม
ชิมค่ะชิมค่ะมาค่ะ
คุณได้ชิม เดี๋ยวมันก็ขม เป็นไงคะ
อร่อยมากค่ะ
อร่อยมากค่ะ น่ารักมาก
อ่า
เชื่อค่ะ
เดี๋ยวเราก็ตักใส่จานเลยนะคะ
ค่ะ เขียวดีจริงๆ จริงๆในนี้ก็มีทั้งวิตามินแล้วก็มีทั้งโปรตีนนะใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ คือตัวรางจืดเนี่ยวิตามิน A จะสูงมากเลยนะคะ
อ๋อค่ะ
ก็จะช่วยในบำรุงสายตาใช่ไหมคะแล้วก็ถ้าใครอยากผิวสวยเนี่ยวิตามิน
ค่ะ
รางจืดก็จะช่วยได้นะคะ
อ่ะแน่
ครบ
ค่ะเรียบร้อยแล้วค่ะแล้วจากนั้นเราก็จะโรยด้วยใบสะระแหน่นะคะที่เราเด็ดมา
ค่ะ
นะคะ
แล้วก็มีหมูหยองด้วยคุณอ้อย
ใช่ค่ะแล้วก็โรยหมู
อ๋อเอาใจเด็กๆน่าดูเลยเนี่ย
นะ
ใช่ไหม
ได้เลยค่ะได้เลยค่ะ
โอเคค่ะอันนี้เป็นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
แน่ โอ้โหเป็นจานสลัดเรายกให้เป็นหนึ่งยำที่เต็มไปด้วยคุณค่าทางโภชนาการแล้วก็ดีต่อสุขภาพของเราเลยค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ยำรางจืดค่ะ
เอาละค่ะจานแรกผ่านไปแล้วตอนนี้บอกว่าหลายๆคนบอกว่าอุ๊ยถ้ากินยำทุกวันอาจจะไม่สะดวก
ค่ะ
ทำเป็นอะไรดีคะ
วันนี้เราก็จะทำเป็น น้ำสมุนไพรรางจืดนะคะค่ะ
มาทำกันเลยดีกว่าค่ะ
ค่ะอันนี้เราจะใช้ใบสดนะคะ
ค่ะ
ของรางจืดนะคะก็หยิบใบมาประมาณสัก10 ใบแล้วกันนะคะ
10 ใบเอง
แล้วก็มาหั่น
ค่ะ
อันนี้หั่นใหญ่
ดูเขาหั่นง่ายอ่ะ
ค่ะ
อย่างนี้นุ้ยเอาไปแทนเป็นใบเมี่ยงคำอย่างนี้ได้ไหมคะ
ทานได้ค่ะทานได้เหมือนกัน
ถ้าทนความขมได้
ใช่ค่ะถ้าทนความขมได้ นะคะแล้วก็เราเตรียมใบรางจืดนะคะถ้าให้เพิ่มความหอมเราก็ใส่เป็น
ค่ะ ใบเต
ใบเตยแทนนะคะ
ย
ใบเตยอาจจะไม่ต้องอันนี้ก็คลุกแทน
ดูคุณอ้อยคล่องมาก
ค่ะอันนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ
อ๋อค่ะแค่นี้แล้วก็ใส่
ค่ะ แล้วทำไงล่ะคะ
รอให้น้ำเดือดนิดนึงนะคะ
ลงไป
อันนี้น้ำเท่าไหร่อะคะ
น้ำประมาณสัก1-2 ลิตรอะค่ะ
1 ถึง 2 ลิตร
ใช่ค่ะ
ก็ประมาณ2 ขวดใหญ่
ครึ่งหม้อ ใช่ค่ะ
รางจืดเนี่ยสามารถนำมารักษาผู้ติดยาเสพติดได้ด้วยเหรอคะคุณอ้อย
ฮะ
ใช่ค่ะเพราะว่ารางจืดเองนะคะเขาจะมี ฤทธิ์กระตุ้นประสาทนะคะที่มีช่วยในเรื่องของคล้ายๆกันกับโคเคนนะคะ แล้วก็หรือว่าค่ะโคเคนที่เขาใช้ในบำบัดผู้ป่วยยาเสพติดนะคะก็จะช่วยได้เหมือนกันนะคะ
อ่ะเดือดเดือดแล้วค่ะ
เดือดแล้วค่ะ
พอเดือดแล้วนะคะเราก็ใส่รางจืดไปเลย
10 ใบเท่านั้นเองคุณผู้ชมคะดูสิไม่ต้องเยอะเลย
แล้วก็ต้มไปเรื่อยแล้วก็ใส่ตัวนี้
ใบเตยเลย
ค่ะ
ต้มนานไหมคะ
ต้มประมาณสัก 10-15 นาทีนะคะ
อ๋อ อ่ะไหนดูซิตอนนี้น้ำรางจืดของเราเป็นยังไงบ้าง
เคี้ยวอ่อนๆแล้วคุณนุ้ย
อ่ะ
ค่ะ
อันนี้คือได้แล้วใช่ไหมคะ
ค่ะเริ่มพอจะใช้ได้แล้วค่ะจากนั้นเราก็ใส่น้ำตาลไปเลยนะคะ
เริ่มค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ใส่ประมาณสัก2 ช้อนโต๊ะก็ได้มั้งคะ
ค่ะ นะ
ค่ะ จากนั้นก็ใส่ลงไปในหม้อนะคะ
ถ้าเกิดว่าทำหม้อใหญ่แบบนี้แล้วก็เก็บไว้กินอาทิตย์หนึ่งเนี่ย คุณค่าของเขาจะ
ยังเหมือนเดิมแต่ว่าเราใช่ค่ะยังเหมือนเดิมแต่ว่าเราควรที่จะแช่เย็นหลังจากที่เราทานไม่หมดนะคะก็ไปแช่เย็นแล้วก็ถ้าพอจะมาทานอีกทีก็มาอุ่น
ลด เหมือนเดิม อืม
อ๋อเท่านั้นเอง
ใช่ค่ะ
คือถ้าต้มไปนานกว่านี้เนี่ยเกรงว่าเขาจะสูญเสียคุณค่าไปมากกว่านี้ไหมคะคือต้องจำกัดเวลาไหมคะ
ต้องจำกัดค่ะประมาณถ้าต้มเหมือนก็ควรไม่เกิน10-30 นาทีนะคะ
แล้วเอาใบออกไปเลยทิ้งไปเลย
ใช่ค่ะเอาใบทิ้งไปเลยอันนี้ก็
ได้แล้ว
น่าจะใช้ได้แล้วค่ะ
เย้
จากนั้นนะคะเราก็เอา นี่ค่ะ
มาแล้วค่ะ
เราตักใส่ถ้วยชาเลยนะคุณนุ้ย
ดีค่ะ รับประทานแบบร้อนๆ
ถ้าดูน้ำของเขามันก็จะเป็นออกเขียวอ่อนๆนิดนึงนะคะ
ใช่ หอม
นอกจากจะล้างพิษได้
ค่ะ
รักษาคนติดยาเสพติดได้ยังรักษาโรคผิวหนังได้
ค่ะ ฮะ
ใช่ค่ะรักษาโรคผิวหนังได้
คือผิวหนังโรคอะไรอะคะ
ที่จริงในรางจืดนะคะตัวของเขาจริงๆจะช่วยในเรื่องของลดการอักเสบนะคะ
อ๋อค่ะ
บริเวณผิวหนังนะคะเพราะฉะนั้นถ้าสมมติว่าเราแพ้ แมลงนะคะหรือว่าเป็นผื่นคันตามผิวหนังนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เราก็สามารถที่จะเอาใบรางจืดนะคะประมาณสัก10 ใบเนี่ยไปต้มนะคะจากนั้นก็มาต้มอาบก็จะช่วยลดอาการผื่นคันได้นะคะ
อ๋อ
อาบเหมือนอาบน้ำนะคะ
ดีเลยอาบไปด้วยกินไปด้วย
ค่ะ
สมุนไพรใกล้ตัวจริงๆ
สมุนไพรใกล้ตัวค่ะ
จริงค่ะตอนนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วคุณผู้ชมค่ะสำหรับ ชารางจืดแสนง่าย
ง่ายมากๆ
ง่ายไหมคะ
ง่ายมากๆใช้เวลาไม่เยอะเลยทีเดียวค่ะก็ได้เครื่องดื่มที่ช่วยล้างสารพิษ ในร่างกายของเราแล้ว นะคะอ่ะงั้นเรามาดื่มกันดีกว่านะคะ
ค่ะ
เยี่ยมเลย
ค่ะ
สุขภาพดีด้วย คุณผู้ชมลองนำไปทำกันดูแล้วกันนะคะง่ายๆแต่ที่สำคัญคือต้องให้ได้ใบสดๆนะคะเอาตอนนี้เดี๋ยวเราจะชิมไหมยำ
ค่ะ
ชิมสิ
เรายังไม่ได้ชิมยำเลย ขออนุญาตเลื่อนอันนี้แล้วกันนะคะ เอาล่ะมาไว้ตรงนี้นะคะเดี๋ยวจะชิมยำเพื่อที่จะบอกรสชาติให้คุณผู้ชมได้ทราบว่าเป็นอย่างไร
ค่ะ
ค่ะ
มา คุณโบเชิญเลยค่ะ เมื่อสักครู่นี้คุณอ้อยบอกอร่อย ผักดูกรอบมาก มือบ้างนะคะ
ยังไงคะ
อร่อยค่ะไม่ขม
อร่อยจริงๆไม่ขมพอเจอน้ำยำมีความเปรี้ยวมีความเค็มเนี้ยความขมหายไปเลย
ค่ะ
อร่อยมากๆจริงค่ะคุณผู้ชมอย่าลืมนะคะสมุนไพรไทยของเราเนี่ย มีประโยชน์มากๆแค่เราลองหันกลับมาดูหันกลับมาใส่ใจ ตรงนี้คุณอ้อยมีอะไรจะฝากถึงคุณผู้ชมในเรื่องราวของให้คุณผู้ชมลองหันกลับมาสนใจแล้วก็ หวนกลับมานิยมสมุนไพรไทยของเรานะคะ
ก็ ที่จริงสมุนไพรไทยของเรานะคะก็มีความเป็นมาและก็การใช้เนี่ยมานานแล้วนะคะก็อยากจะให้คนไทยนะคะหันมาใช้สมุนไพรนะคะแล้วก็ รับประทานยาสมุนไพรให้มากขึ้นนะคะ
เพราะว่าดีแล้วก็ไม่มีเรียกว่า side effect เลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ยอดเยี่ยมมากๆวันนี้ต้องขอบคุณคุณอ้อยมากๆนะคะที่มาให้ความรู้กับเราค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เอาล่ะ อยู่กับเราก่อนค่ะเพราะว่าช่วงนี้
อาหารพื้นถิ่นของกินพื้นบ้านค่ะ
ค่ะ
กินอยู่คือ
ที่เราเคยนำเสนอไปแล้วนะคะท่านนี้ก็ส่งเคล็ดลับมาค่ะบอกว่าเนี่ยเวลาตัดเนี่ยนะคะ หรือว่าตอนไปทำแกงเนี่ยต้องบอกว่าไงนะคะ
ต้องบอก หวานจ้า
หวานจ้าซึ่งส่วนของต้นบอนที่นำมารับประทานกันเนี่ยส่วนใหญ่จะมีแค่ส่วนก้านเท่านั้น
ใบใช้ไม่ได้นะใช้ได้แต่ก้าน
ใช่ค่ะถ้าเกิดคุณผู้ชมนะคะอยากจะชมรายละเอียดเพิ่มเติมของการทำแกงบอนในรายการกินอยู่คือค่ะ www.thaipbs.or.th/eatmr ก็ดูได้เช่นเดียวกันค่ะ
ใช่ค่ะแล้วรางจืดนะคุณนุ้ย
ค่ะ
เป็นตัวอย่างของสมุนไพรไทยเลยที่เรามีอยู่ในประเทศไทยนับร้อยนับพันอย่างเนี่ยที่มาสร้างความหลากหลายทางชีวภาพทั้งทางด้านอาหารและยาต่อไปนี้เราจะไม่มั่นคงทางด้านอาหารเท่านั้นเราจะสร้างความมั่นคงทั้งทางด้านอาหารและยารักษาโรค
ค่ะ โอ้โห
เพราะว่าเป็นหนึ่งในปัจจัยสี่เช่นเดียวกัน
ใช่แล้วค่ะวันนี้ขอบอกเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะว่าภูมิใจมากๆเลยนะคะในสมุนไพรไทยที่ชื่อว่ารางจืดเนี่ยแหละค่ะเพราะว่าเขาเนี่ย ได้ สร้าง ความ สมบูรณ์ทางอาหารนะคะนอกจากนี้ยังทำให้เราเนี่ย รอดพ้นจากสารพิษต่างๆที่แน่นอนเราก็ไม่ตั้งใจที่จะรับมา
ใช่แล้วก็ไม่ต้องไปพึ่งยา จากการนำเข้าหรือว่าบริษัทยาใหญ่ๆที่อยู่ต่างประเทศ
ที่สำคัญคุณผู้ชมคะกินง่าย หาง่าย
ใช่ค่ะ
อยู่ง่ายแบบชาวไทยของเราเนี่ยแหละค่ะคุณผู้ชม
ถ้าคุณผู้ชมจะอีเมลหาเรานะคะสามารถทำได้ค่ะที่ eatmr@thaipbs.or.th ค่ะ
ตู้ปน122ลาดพร้าวกรุงเทพ10310ก็รออยู่ค่ะ
ค่ะแล้วกลับมาพบกับรายการกินอยู่คือค่ะทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 7:30 ถึง 8:00 น.ทางไทย PBS ค่ะ
วันนี้ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โลกหมุนเวียนและเปลี่ยนไปพืชพันธุ์มากมายหมุนเวียนเปลี่ยนตาม เนื้อหมูปลาผักอาหารจากธรรมชาติดูเปลี่ยนไปหายไปหมด ต้องเลือกของดีปรุงอาหารจากครัวพื้นบ้านท้องดินถิ่นไทย ฟาสต์ฟู้ดดูช่างหล่อใจแต่จริงแล้วไร้ประโยชน์ลบมันไป กินอย่างช้าๆให้รู้ที่มาต้องใส่ใจหลายอย่าง เลือกกินของไทยให้หลากหลายเพื่ออาหารไทยได้มั่นคงเราทุกคนจงช่วยกัน กินอย่างช้าๆเพื่อพัฒนาเกษตรไทยยั่งยืนเพื่อความมั่นคงทางอาหารอยู่แบบพื้นบ้านแบบไทยๆกินอยู่คือ